แล้วก็บ่ได้รำจักเทื่อพร้อม
ป๊าดเพิ่นมี
อืม
อั่น ของรักษา
บ่ รู้สึกแต่ว่าบ่ให้ปิดปาก
เพิ่นบอกแม่นบ่
เออ รู้สึกว่าเอาออก
จ้ะ
รู้สึกว่าต้องเอาออกจั่งซี้นะ
อื ม
เออ
กายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกราบองค์ยาเจ้าเอ๋ย จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกราบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพี เรา บุพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมืองแมน แผ่นดินแห่งมุนนาคาและองค์นาคีเจ้าเมตตาธรรมนำหนุนเขาของปู่เจ้าย่าท่านเอ๋ย
ลำแบบไม่ได้ซ้อมนะครับ เอฟ ซี ครับ ลำแบบสายยานนะฮะ
สดุดีองค์นาคีเจ้า ดวงพระเนตรดาวสง่างามผุดพอ
ขนลุกเลยครับเอฟ
ง
ซี
นางฟ้านาคินดุจดังนินสว่างลา เพชรนินจินดาว่าสวยงามบ่เปรียบปลาน องค์นาคี พระหัตถ์จานีอ้อยซอยงามกว่าหงลำแพนวรกายเหลืองทองงามสุอาราม
ขอ
องค์เอวนา มงดงามคือไม้ลำแคนคิ้วโกงโค้งคันโกงดังจันเสี้ยวเลี้ยวงามลือขานนามองค์นาคินีศรีปทุมมา
ร้อน เดี๋ยวไปใส่เสื้อ
ละแม่นว่าบัดนี้องค์นาคีเจ้าเสด็จเต้าเนืองเนืองสุขท้องเหลืองเขียวแก้วดุดังแผ่วแทงทองกองตบไม้ตั้งตีฉาบตึงพินดุริยาเทวสินตั้งห่วมยินนำหอยออดอ้อยซ้อยจุติเห็นเป็นสง่าแก่ดวงงามใสโสภาองค์นางพญานาคีเจ้าเล่าองค์นาคน้อยใหญ่น้อมหายอก่อนน้อมวันทาต่อบุญญาองค์ทานสุดเลิศล้ำละเมตตาธรรมอันสูงใหญ่เสด็จได้ด้านดาวสะสมสร้างบารมีอันมานีเป็นทรัพย์เป็นทองเป็นแก้วเป็นกองเต็มทองพระลงยาทานบริวารนั้นกวงใหญ่ไพศาลองค์เทวีสิบาดาลประทานพรลูกหลานทาน
ขอเชิญองค์เจ้ายาอัญเชิญมาไหว้พรพนมกรยอไหว้มนต์ขอพรทานขอขมา มาลาอันใบสีตกแต่งดีน้อมบูชาถวายองค์เทพนาคาด้วยศรัทธาจากใจจริงสัจจาและวาจาที่ตั้งมาต่อองค์ทานขอจงทรงบันดาลให้ท่านพ้นสำเร็จยิ่งถวายพรพรบูชาองค์นาคานาชีทานทรงดลและบันดาลแด่ลูกหลานเจริญบุญ ขอบุญพระชินสีนาคนาคีแด่นาคา ทรงโปรดมาเมตตาให้พวกข้าสุขสมดังหวังสิ่งใดให้สม
ยังไม่ลงเลยครับ นี่ก็เป็นลำแก้บนของเจยศนะครับผม อากาศร้อน
ใช่ค่ะ สามเก้าสี่ค่ะ เลขธูปสามเก้าสี่นะคะ เลขธูปงานไหว้งานแก้บนค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านก็ร่วมบุญร่วมไหว้ได้เนาะค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อันเจยศ
จ้ะ ค่ะ
เลขธูปนะสามเก้าสี่นะคะ
ใช่เลย
จ้ะ
ตอนนี้สิมาลุ้นเลขเจยศล่ะค่ะ ว่าเลขเจยศสิตรงกันกับเลขธูปบอนะคะ เพราะว่าเจยศก็ซื้อมาแล้วเนาะ
อย่างน้อ
เจยศมีความปลื้มปิติเนาะค่ะ
โอ๊ย
มีความรู้สึก
เออ ความรู้สึกเนาะ
ได้ซ้อมมาบ่ค่ะล่ำนี่ก็ได้
บ่ค่ะ
เอาคือล่ำงามแท้ค่ะ
บ่เลยค่ะ แล้วก็บ่ได้รำจักเทื่อพร้อม
อาดเพิ่นมีอันของรักษา
อืม บ่ รู้สึกแต่ว่าบ่ให้ปิดปาก
เพิ่นบอกมันบ่
เออ รู้สึกว่าเอาออก
จ้ะ
อืม
รู้สึกว่าต้องเอาออกจั่งซี้นะ
อืม
เออ
แต่ว่าก็
อืม
ผู้มาเบิ่งเพิ่นก็ปิดเบิดซุคนอยู่ดอกค่ะเนาะมีแต่หมู่เฮารำนี่ล่ะค่ะ
มีแต่เจ๊ยศแหละดึงออก
เจยศเพิ่นเขียนแนวทางให้ เพิ่นสิเป็นสูตรบนกับสูตรล่างแม่นบ่ค่ะกะ
แม่นค่ะ แต่ว่าก็กลับ
เจยศกะเอาเอาจังซี่เจยศ
กลับไว้คือเก่าหั้นล่ะ แต่ว่าก็สิให้ไปหมดซุตัวหั้นล่ะ
ค่ะ ให้เบิดเสียตัวเลย
ครับ
จ้า
บ่เอาจังค่อยมาย้ำตัวเน้นกันสุดท้ายเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะเอา
<chuckles>
เอฟ ซี มาหลายมื้อนี้เพิ่นได้อดบ่ได้ว่าสิให้น้อยๆได้มื้อนี้
ค่ะ แม่นบ่
<laughs> เขียนให้เบิดสุโตบนล่างบ่ค่ะนี่
สิให้หะ เอาจั่งซี้บ่
ครับ
ค่ะ
จ้า อันนี้บนเนาะค่ะเนาะ
โอ้บนค่ะ
บน
ค่ะ มาเบิ่งเอาเด้อแม่บัดนี้
แม่มาดูเอานะครับ <laughs> เจ๊ยศเข้าทุกงวด
มาดูเอาเด้อค่ะ เขาทุกงวดเด้อค่ะบ่ธรรมดา
งวดนี้แหละผมจะซื้อตาม
พ่อเด็ก หอยเด็กแขนย้อนอยู่เด้อค่ะทำบุญทำทานก็ได้พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะบัดนี้อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ
ตัวใดแน่หันเลขบน
บน สี่แปด สี่เก้า แล้วก็สามสี่ แล้วก็ห้าสี่
แค่นี่ถือเลขทูบเลยค่ะเจ๊ยศ
เอ่อ แล้วก็สองหก
อืม
บ่คะ
เลขทูบ
สองหก แล้วก็สองเจ็ด แล้วก็ศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งสองค่ะ
เจ๊ยศส่องมาทางนี้เลยครับ
อ่ะจับ จับตรงๆรูป
โอเคค่ะ
โอเค
บาทนี้อืมเอาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งป๊าดมาคือกันแท้เจ๊เลขทูบตรงกัน
เอามันคือกันตัวนี้อันนั้นนี่เด้ จ้า นี่แหละค่ะ
เอาอีกแล้วใจขึ้นอีกแล้วเบิกทรัพย์ก็ได้
จ้า แต่ว่าอั่นเราดีใจดีใจดอก
เออ
อ่า อ่านี่เราเออ
มีความรู้สึกว่าอันปู่ย่าดีใจค่ะ
ความรู้สึกว่าเราดีใจแม่น เราดีใจที่เฮ็ดตามสัญญาที่เว้าไว้แล้วว่าไว้แล้ว
อืม
อืม
จ้า เราดีใจเราก็
บนบ่ตัวนี้
จักบนจักล่างพ่อแต่ว่าก็ให้เน้นค่ะ
เน้นแล้วค่ะเน้นแล้วเอา
จ้า
ตัว
จับ
นี่แหละค่ะ
นี้แม่นบ่
ตรงๆเด้อค่ะเจยศบาดนี้
ค่ะ
อืมทั้งเลขเพิ่นก็สิมีสี่แปดสี่เก้าสามสี่ห้าสี่แล้วก็สองเจ็ดพี่น้อง
ค่ะ สองหกสองเจ็ด
สองหก
ศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งสองค่ะ
ชัดเจนพี่น้อง
จ้า
ชัดเจน
ลองเบิ่งเด้อค่ะบ่ต้องลองหรอกค่ะ
เอารถพี่น้องนำคักๆรถนำคักๆแล้วมาฟ้อนกันเป็นเฮเป็นเป็นไท
เอาเลยค่ะ
แม่น
แม่น
บ้านบ่
มาฟ้องจะเป็นทีมใหญ่
จ้า
แม่น
ค่ะ
จัดชุดเข้าไปเอาให้ได้จัดชุดเข้าแม่นหยังเนาะ
ค่ะ นำรถดอกค่ะ
เออรอบหน้าเอาชุดใหญ่เนาะเจยศ
เดี๋ยวเรามาฟ้อนกันที่วัดปู่ธุดงค์ภู
ครับ
โอ้ย
ลังกา
ครับ
ค่ะ
รอบหน้าเอาก้อนเที่ยงนี่เด้อเจยศห่อนหลายมือเลย
ฝากตอนพี่น้องเอฟ ซีงวด ฝากเจยศมันเอาของฝากพี่น้องเอฟ
ค่ะ
ซี
ค่ะ
ครับ
งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
เออ มาช่วยปู่สร้าง
ค่ะมาซอยปูสาง
ปูเพิ่น เจยศเพิ่นมาซอยปู
พุ่มซีหนาค่ะ
เออ
ซอยสั่ง
แมนอยุ
ค่ะ
หลายๆทางซอยกันพี่น้อง เอฟ ซี
เอากล้วยน้ำว้าสองหวีน่ะ เอาหมดเลย
ฝันว่าเขาเอากล้วยมาให้
ไปซื้อกล้วย
อืม
อื
ไปซื้อกล้วย
เออไปซื้อกล้วย
มกล้วยไหม้อีกแล้วหมู่บ้านนี่
เอาถามแน่บัดนี้
เขาท่าเด้
กล้วย ซื้อหมดเลยน่ะสองหวีน่ะ
ราคาเท่าใดกล้วย
อันที่แรกน่ะราคาร้อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามันเน่าแล้ว ก็ได้ว่าเปลี่ยนให้เด้อแม่ว่าซั้นดอก
อืม
อีหล่าจะเอาอันใด เอาสองหวีนี่ ตึงๆนี่แม่ เอาหมดเลยเพิ่น
สองหวี
สองหวีเพิ่นก็เลยให้หมดเลย
เมื่อวานก็สองหวี
หมู่บ้านนี่ก็สองหวีพี่น้อง
เอา ฝันดีฝันจั่งซี้ล่ะเลขเขา
บอกครับ
แม่น
ฟันจังซี่เลขเขาแล้วเหรอ
มันได้ซื้อกล้วยนี่
ฝันจั่งซี้เลขเข้า แต่เขามาขายผ้าให้เหมาหมดก็ถูก เขามาเอาหยังให้ก็ถูก ก็
อืม
คือว่ามันบ่พลาดดอก บ่หาแต่ฝันก็เข้า
ครับ
แต่ว่างวดนี้ฝัน
ครับวันหน้าเจยศ
อืม
เที่ยวหน้าเจยศสิแต่งชุดงามๆมาล่ำให้พี่น้อง
อืม
แม่น งวดนี้ลืมค่ะ
เพิ่นจะได้ได้ดู
ค่ะตั้งส่งเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ เลขทูบสามเก้าสี่สี่แปดสี่เก้าสามสี่ห้าสี่นะคะสองหกสองเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสองเป็นเลขล่างค่ะ เลขทูบก็ตรงกันกับเจยศนะคะทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น แอดกามผ้าเจยศนะคะทีมงานมารวมบุญกับวัดป่าผู้ร่างกานะคะ เพื่อจะสั่งพุ่มซีหนานะคะ ตัวนี้ค่ะ อาศัยโชคลาภนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ทั้งบ้านอยากร่วมบุญกับทักเข้ามาได้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีค่ะ